พี่น้องใส่เบ็ดปลาไหล
พอแล้วล่ะ
อีแม่ว่าลาแม่ทำไมอยากกินอัน
อืม
อันอ้อมปลาไหลแท้พะนะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งคือเก่าแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ละมื้อแต่ละเว็น เอ้าคือตึงไว้แต่พี่น้องเอ้ย
คุณแม่เสียกลงไปหมดแล้วแม่
มันหลุดไป ใจหูใด
เอาหูนี่
อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่บ่บ่
คอยดึงคอยอึดอึดเอาละครับพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห มันสิหลุดเด้มันสิบิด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  สวัสดีครับผมมาคุยกับพี่น้องมานี่ มาข้าวชีก็เดียนพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า แม่น้องเงินสินจ้า
โอ้เอาคือเพื่อนนะ
อุ้ยอุ้ยเพิ่น <laughs> กาแฟ
ให้เขาน้ำแน่ให้ว่า
กาแฟ กาแฟกับเฉาก๊วยพี่น้อง
อืมกันนะ
มาเบิ่งอัน
หาชีก็เดียนไปใส่เบ็ดปลาไหลพี่น้อง
บ่าวปุ๋ยเอ้าบ่ยากกันบ่ยากกันนี่ล่ะเพิ่นแพง เพิ่นแพงเพิ่นบ่อยากให้เฉาก๊วยใกล้แม่ โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอยู่นำกันนี่ล่ะ อยู่นำกันให้เฉาก๊วยอยู่นำ ให้เฉาก๊วยอยู่นำว่าเพิ่นแพงมาพี่น้องเพิ่นบ่อยากให้เฉาก๊วยใกล้ นั่น มาพี่มาพี่มามามา
ก็เดียนหน่อย
สิไปใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดปลาไหล
ไป พอแล้วล่ะ
อีแม่ว่าลาแม่ทำไมอยากกินอัน
อืม
อันอ้อมปลาไหลแท้พะนะเห็นเห็นลูกเคยกินเนาะคือ เห็นลูกเคยกินต้มอยากกินอ้อมพะนะพี่น้องแม่นสินก็เลยว่าสิ
ไปท่านใดจะพึ่งเว้า
<laughs> สิไปหาจ้ะ
แล้วเขาไปรุ่นถึงน้ำนะ
แม่น มาหั่นกดเอาอยู่ข้างคอกงัวผู้รุ่นนี่ล่ะพี่น้อง สิไปใส่พุ่นละจ้าสา
ลองเบิ่งฮะ
สาลุงดุงสาปะอัง
หามันได้
ไปเบิ่งก่อนโอ้ไปเบิ่งเบิ่งไว้แล้วพี่น้อง เห็นหูอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง
โอ้เขาไป
เลยมาหาขี้กระเดียนถ้าเทียเด็ก ให้แม่เวทถ้าก้อนตะแกรงพี่น้อง
พี่น้องขี้กระเดียนกับเป็ดครับ
พี่ปุ้ยไปพูด ก็เบ็ด
กับเบ็ดขี้กระเดียนกับเบ็ด
แม่มันสินได้ยินว่าก็เป็ดมัน
โอ้ย มา
ไป
ไปพี่น้องลงกลางทุ่งลงขา นี่ก็หน้าป่าเด้อพี่น้องเลย
หันใจบ่ออก
โอ้ยเอาออกแน่
จ้า
เอาไปก้อนกระดอกแหลมมัน
เอาไปน้ำ ถ้าเจียมนั่นก็ได้จุ๊บจุ๊บ
อ๋อ เฮ้ย มือจิบจิบจิบเจ็บอย่างยามนี่ จิบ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 ยามอื่นน่ะตัว
ใส่
บ่มีเวลาเลยที
ทำลงไป
อืม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งคือเก่าแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ตกจักเที่ยครึ้มมาบัดก็อ้อยออ้อยอพัดวีอ้อยอพัดวีไปหม้องอื่นครับบ่มีตกบ่มีหยัง ตั้งเทียกับลิ้นแซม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 เหนียวจักจันนี่
เด็กอ้วนได้ล่ำกับยาตู้ซะที
ก็หายพี่น้อง อ่ะไปเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นกันเด้อครับมื้อนี้มาเปิดพ่อแม่มาสินครับมาใส่เบ็ดปลาไหลใส่เบ็ดปลาไหลครับพี่น้องมื้อนี้ลองเบิ่ง หามันหมานครับพี่น้อง อ่ะ
แม่แม่แม่เฒ่าอ้อม
ยังเขียวกล้วย แดนอ้อมที่อ้อมแดนอยู่ เนี่ยพี่น้องอุ้ยสายบัวไหมมาคิดพอปลาทูสดแต่น้อพี่น้องบาทนี่
มาพี่นะ
เอาแม่หูนี่ก่อน นี่หูหนึ่งอยู่สินี่
ผู้ใหญ่ปะ
ไปพุ่นก็ไปกัน ผู้ว่าพูดก็หน่อยเรียนเขาล้มพุ่นแล้ว โอ้ยสายบัวพี่น้องเอ้ย มาคิดพอปลาทูสดอีหลีแล้วพี่น้อง
ได้ยักตัวขี้ไก่เดียนไปแต่หมดตัวนะ
นั่นละชิกเดียนคักแล้วนั่น
เอาเป็นตัวเลยวะฮะ
ไอเด็ดออกจากน้อยเนี่ยมันน่านหอดดวงเบ็ด
ลักษณะมันขาบนี่มันขาบกบเลยเด้ ปุ้ย
นั่นละ
มันบ่ค่อยกินเด้
นั่นละเด็ดออกจากน้อย
มันกินทีเดียวจบเลยเด้
อ๋อมันก็สิไล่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 ขึ้นมาอยู่นั่นละ
มันดีดจั่งซี้มันจั่งสิเห็นแหม
ฮะ เนื้อพี่น้องเลยหูมัน
นี่หมองเราไหม
นี่รอบใหม่ โอ้ยบัวแดง พี่น้องเอ้ยอู้อันนั้นคืออันนั้นบัวขาวตัวนั้น
บัวแดง
อันนั้นคือบัวขาว
บัวแดงไอ้ปุ้ย บัวแดงแสลงใจ
โอ้ยมันติดใจใจอยู่นี่มาเอาลงหูเพียงของมันจะได้กินพี่น้อง
นั่น
ใจหูใด
เอาหูนี่แหละเนาะ
อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่บ่ก็บ่รู้ ลอง เดี๋ยว
เลิกปะ
มันเป็นหูลอยๆ เอาไปพุ่นละ นั่นหูหนึ่งอยู่ซื่อน่ะ
พี่น้องหูหนึ่ง
เสียงหยัง
เจ้ากล้วย เอาคือตึงไว้แต่พี่น้องเอ้ย
พุ่นไหมเทียกลงไปหมดแล้วไหม
มันหลุดไป
จักแล้ว
เอา ท่านได้กินที่หลมอยู่นั่นปล่อยซะก่อน
มันเสียกยาวดิ
เดี๋ยวสักครู่เราใส่อื่นหมดก่อนยังมาเบิ่งใหม่ ต้องใส่เวลากินก่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเอาลงไปนี่นะเอาลงไป
นั่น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 พี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่ง
เออ เอาลงเดี๋ยวปล่อยปล่อยมันกินนี่ก่อน นั่นน่ะ
พี่น้อง
พี่น้องเสียบติง
เอาลงไปเอาลงไปให้พี่น้อง
เสียบติง พี่น้องเสียบติง
นั่นน่ะ
นั่นนั่น
นั่น
นั่น
พี่น้องเห็นบ่นั่น
นั่น เดี๋ยวปล่อยมันกินก่อน
นั่นนั่นอยู่แต่พี่น้องเห็นบ่
เห็นนั่น
นั่นน่ะ พี่น้อง นั่น
นี่
มันสิกินไป
เดี๋ยวจักหน่อยกัน มันค่าซิมเบิ่งว่ามันสิหวานรึส้ม
นั่น นั่นพี่น้องเห็นบ่ อืม ทั้งดึงทั้งค่ายอยู่นี่
เดี๋ยวเราไปใส่รูอื่นกัน
นี่ลัก มันสิบ่บินก่อนบ่
บ่หวีนเขาอยู่นี่อยู่หวีนไปใส่ โอ้เพิ่นคือใส่อั่นอยู่กับดอกหญ้าแบบ
อยู่สวัย
อืม
อยู่เวอร์เวอร์ ปานนางเอกมิวสิก
โอ้คอยน้องที่ข้างเมรุบ่ หรือว่านัดรอที่โพนตาแหก
ดอกหญ้ากับสาวปุ๋ย
โอ้ย ดอกหญ้ากับบักหญ้านองอะ ดอกหญ้ากับบักหญ้านองคือว่านี่
โอ้ยแม่นสินก็ใจจดใจจ่อนำหูนั่นนี่ปุ๋ยแล้วก็บอกว่าบ่ทันได้ให้เอา
เนี่ยมันกินลงไปลึกเกิน
หูนี่ก็เห็นฮอดหาง ก็แหลมมาอยู่เลยล่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
รอสักก่อนนะ แถวนี้มีบ่ เดี๋ยวนะ
ถึงหัว
เดี๋ยว
ลงไปแล้ว ไก่หมดไป
หืมยังอยู่ ยังบ่เนาะตัวนั้น
ใส่นี่แล้วจั่งไปเบิ่ง ถ้ามันกินบ่เลิกมันก็สิ
เดี๋ยวใส่ตัวคุณไว้ซะกัน
มันกินสิเลิกๆจักหน่อยมันจั่งสิบ่หลุด
โอ้ จิไก่เตียนบาท ตัวไหลติ อยู่หน้าคักๆ
อืม
สวยงามพี่น้อง
แม่นหยัง
ดอกหญ้า
โอ้ย อืมเป็นอิหยัง
ดอกหญ้ากับเฉาก๊วย เอาลงหูนี่ดีกว่ามันสิอยู่ที่ละเอา รุดเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้สายบัวไปใส่ปลาทูสดปลารสแห้ง <laughs> แกงใส่น้ำอ้อเจาะ
มากินน้ำกันแม่เถาะ
มาเด้ออืม
นี่แม่เฒ่าเอ้ย
บู๊ยได้เสยพี่น้องเอ้ย อืมดอกหญ้าหลายพี่น้องหาคนก็บ่เห็น
เห็นแต่เสียเอาล่ะพี่น้อง ฟังแต่เสียงเอา แยกกัน
นั่นน่ะมันมากินอยู่สามแยกนั่นล่ะ
มันสิอยู่ทางหูลางกัน
จากข้างนอกพร้อมกันมันก็สิติดไฟแดงอยู่ติ
อยู่บ่น้อ
นั่นขนาดพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ปะ
จัด ถึงบ่ ถึงบ่เว้ย มันได้กิน
กินอยู่กินอยู่
ดิดึงแห้งเลยมันสิหลุดเด้
กินอยู่
ดีด คือกีตาร์ไหม
กินบ่ล่ะ เอามันขึ้นมาง่ายแท้
อ๋อมันหลุดแล้วบ่ โอ้ยอย่าหลุดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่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 
ดิ
นั่น
หลุดปะค่อยๆดึงมา
ฮะฮะ อยู่
ขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่
กันเด้อ
หลุดดิค่อยๆดึงค่อยดึง ค่อยดึง ค่อยดึงเห็นหัวแล้วพี่น้องเห็นหัวแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
ค่อยดึง
เดี๋ยวเด้อ
ดึงดีๆเด้อ
ไปทางไปทางพุ่น พุ่นเนาะ
เอาเอา ค่อยดึงมันสิหลุด เจ้ากล้วยก็เลย ขึ้นมาเลยๆครับ
อืม
จกเข้าไปนะ สิหลุด
แม่มันสิไปทางพุ่นจ้ะ ปุ้ย
พันเนาะ
ปุ้ยวะไอ้ปุ้ยมันตั้งที่ไหม บ่ถนัด
ไปเลยพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเลย คอยดึง คอยดึงคอยดึงเด้อ คอยดึงค่อยๆอึดอึดเอาละครับพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห มันสิหลุดเด้มันสิบิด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 โอ้โห บักไงเลยพี่น้อง
ตัวหนึ่งแต้ม
เอาบาทนี่
หนึ่งแต้ม
โอ้โห ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้กินอยู่ดอกแม่
เอา
ได้กินอยู่ แม่เราอยากกินอ้อม
อืม อืมพี่น้องไอ้ตัวหนึ่งแล้วครับโอ้ตัวตึงเติบอยู่ครับนี่ นี่พี่น้อง นี่เติบอยู่ครับ ตัวเดียวพอออมผลละเนี่ยลุ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นได้ตัวนี้หลังนี้เป็นได้
เป็นดึงๆอยู่ดิ
อยู่บ่ล่ะมัน
บ่หัว นี่น่ะค่ะน้อยแล้วพี่น้อง
บ่
มันกินก็บ่หัวบ่มันกิน
นี่ปล่อยไว้ยังข้าว
ตุกเลยเหรอ
กระตุกมันกัน
นั่น
นั่น
นั่นอยู่แล้ว
เอาละครับอยู่วะเอาพันบาทนี่พี่น้องเอ้ย มันสิมีเปลวข้างล่างอย่ามีเปลวข้างล่างอยู่เด่น คอยดึงเด้ออยู่ ดีดขึ้นมาอีก ดิงดิงดองดองดองดิงดอง เอาละเพลงนี้บ่ม่วน บ่ถือคีย์ ดังบ่ดีปานใด
เพลงดีคีย์เดียว
น่า ได้อีกแล้วครับพี่น้องบัดนี้เออฝีมือดีว่ะ
มากเลย
เอา อืม
สองแล้ว ใส่สวยๆ
ใส่มินในพี่น้อง
อันนั้นมันหล่อมิดใน
ที่
ใส่มินิ
ที่
แต่กำลังสวย
เออหมานครับพี่น้องบัดนี้ อ่ะสองแต้มแล้ว
เอานี่กัน
ลงไป
ป้าเบ็ด
นี่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละครับพี่น้องมาเนี่ย
มากินเห็ดกันเลย
เอามันก็สีน้ำสิไว้ไงเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยลงไปก่อนครับเอาลงไปล้างที
โอ้มันอยู่หม้องนี่
เอามันก็อยู่หันละ
เตี๋ย
แม่น
อืม
ดึงให้ดีเด้อ ใส่มินิว่าตัวนี้ อย่าเพิ่งรูดเด้อพี่น้องเอ้ย
ลงไปลึกเลยนี่
เดี๋ยวโจกน้ำเลยวะ ทุนกันครับพี่น้องเอ้ย มองได้มองมองมันเข้าคิว
อันนี้ละ
เจ
จกซะเป็น
โจกน้ำเลยเข้าคิวพี่น้อง
โอ้ เหลืองก็เป็นอะไร มันซ้ำกันมาก อันนี้ อืม ท่านไหน
เจ มันมาหอดใส่คือ
หอนนี่ละวันนี้
โจกรัดพี่ปะ
บ่
เดี๋ยวพี่น้องไอ้ยันถือดอกเบ็ดครับ
เบ็ดละ
อืมพี่น้อง หายเศร้ามันลุ่งเด้ อู้
พอกัน
เอาแล้วแม่มานี่
พอกันเลย
ปะทูมานี่พี่น้องเอ้ย
สามละพี่น้อง
สามแต้มสามแต
สามสาม้สาม
ม
อันนี้เป็นเลย
จัก พี่น้องเอ้ย
อันคุณว่าท่านพยายามเจอ
พี่น้องเอ้ยอื้อหมานคักมื้อนี้
อืม คันนี้อยากนี่คือละพี่น้อง
นี่พี่น้องอีกหูหนึ่ง เชิญเข้าไป จะแง่ตึงหัวมันกินเท่าบนออกเท่าบนเลยดิ เอาละ โอ้ทำอะไรได้มาตัวหนึ่งในพี่น้องเสียกฟุยเลย
พ่อแม่น ตัวนี้ไม่ใช่ พี่น้องได้สามตัวเท่านี้ละจ้ะ
ใส่เบ็ด
กอดกันหลุมอุ้มอยู่นี่
อืมสิหลุดเด้ล่ะ
ได้บ่ล่ะฮะ พอได้อ้อมอยู่ดอก เอาไปให้ยี่แม่อ้อมอยู่ พี่น้อง อัน เหลืออยู่สี่หลังหรือห้าหลังนี่ล่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้กินจ้ะ จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกัน อี พี ที่สอง ใส่แหลมมัน เบ็ดก็สิกู้เลย ได้บ่ได้ก็จั่งค่ะเบิ่งกันอีกเด้อพี่น้อง คลิปใส่ปลาไหลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คือเก่าละจ้ะอิสานบ้านดงน้อย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยเด้อพี่น้องคลิปนี้มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกัน อี พี สองจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
หมานอยู่พี่น้อง
เออ อะไรไหมพี่น้องเอ้ย
คุป่า
อืม
ห่าง ห่างบ่ห่างก็ต้องห่าง